สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องร่วมอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันครับ
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ส กัดข้างเล็ก คลิปใส่บาตรเช้านี้ก็ พี่น้องตอนนี้บรรยากาศนะ ฝนตกพรำๆ เมื่อคืนนะ เมื่อวานนะ เมื่อคืนนะครับ เมื่อวานมีเครื่องบินทำฝนเทียมมาสองลำ บินวนโฉบไปโฉบมาประมาณสองสามรอบ หลังจากนั้นตอนเย็นๆ นะพี่น้อง เย็นๆ สัก 4 โมงเย็น 4 โมงเกือบ 5 โมง ฝนก็ตกมาอย่างหนักนะ ฝนหลวงนะ ได้เทกระหน่ำลงมาอย่างหนัก ก็ทำให้บรรยากาศเช้านี้สดชื่นนะพี่น้อง เพราะว่าฝนฟ้าที่เหือดแห้งมานานได้ตกลงมาหนักมากพี่น้อง เกือบๆ 40 นาทีเนี่ย ก็ทำให้มีน้ำสดชื่นอย่างที่พี่น้องเห็นนะฮะ ตอนนี้บรรยากาศก็ยังครึ้มๆ อยู่นะฮะ ก็ขอให้มาอีกวันหนึ่งนะฮะ สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้ก็พาพี่น้องมาดูบรรยากาศเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์กำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ